เตงโมเตงโมแตงโมกสิบาทค่ตงโมพันาแถแม่ค้า้วยนะคะแค่ะแตงโมพันห้นะคะแถแม่ค้เาเวยนะคะว้สบาทได้ไหมงามดีือขงาม่เลยนะมแม่ค like ้ลรวะเกันีมันต้องไปแต่งตัวแบบรอรอกันเว้ย มามันรตรีมันรตเอ้าจะมีเสื้อผางามบอกวอจชุดนน่าเหตอเอาจะเอาไปห้างเสียบาน่ะเนีผู้สาวขอมาขายคองอยู่หน้าเชียหนม้มีทุกนมาเลยะไรวะห้างโกนี่วะูช้วมันโรบี้แล้เฮ้ยชุดนี่หมเฮ้ยออแล้วชุดห่วงเขาเลยเนี่ยเฮ้ยขอแล้วกกานีม้อีกแล้วไปเลย ออ้ยยแต่ว่ามันต้องได้อาบน้ำแน่นองนแซมน้ำไปยังโอ้ยคนรอมันต้องอาบน้ำก่อนจะเสียหนักจะเสียเป็นน้ำโอ้ยสิมันต้องอาบน้ำพร้อมเตรียมพร้อมทุกอย่างต้องแต่งตัวฟูเฟือยเดี๋ยวนะอันนี้เจ้าสิไปน้ำแม่นบ่เลยไปน้ำไปเฮ็ดยังไปจีบตต่างไปไปอาบน้ำไปสิไปน้ำก่อนเดี๋ยวนะ แค่ใส่ส้มตัวใดไปไปยี่ก็ตัวไอ้บ้างไปนี่เนี่ยไอ้ใส่แป้งเนี่ยเออตัวมักตัวแพงเออนี่แหละตตตานัดแ่่งรอสักครู่ทีเด้อโอเคมาจัดให้อย่าคุยสาวแข็งหัวเตี้มานี่จัดให้ ไปรัดคนทั้งรออยู่ไว่กัดท่าตัวไปบอกว่ายจะไปน้่งนอน どうも。<noise> <noise> <noise> ไปเฮ<ะ>้ไม่มียาลดความรอเอาอไป,ไปโอ้โหไปไปอยากคุยสาวกันอะไรไหมันละ แค่มาก็เพียงแค่อยากถามว่าเพียรรอไหมที่บ้านมีกระจกไหมคะกระจกอ๋อกระจกมีจ้าเ้าเคยส่งกันไหมคะอ๋อส่งตลอดละจ้าต้องบอไหมคะเดลอดรอปลาใสว้าวันสวัสดีค่รับ ส้มราคาเท่าไหร่จ๊ะร้0จะสอบคิตจะกินแท้ไหมคะอุ่ยทำไมสองลูกแพงจังเลยอ่ะห้าสิบบาทงั้นพี่เอาลูกเดียวนะถูกที่จะกินแท้ไหมคะดูบ้างไหมว่าน้อเอาสีนทนี้ทีเดชกับพี่แพรอกันก็ต้องเป็นพี่สิจ๊ะเฮ้ยไอ้กิเทยไม่เกี่ยวเกี่ยวกับความน่ารักาอะไรอ๋อ น้องออมสีจ้าดูชุดพี่นะว่าหล่อไหมอ่ะเป็นพยานในน้ำว่าหล่อมากเเลยฮ้ไหมมันต้องหล่อมันทำยังงี้เลยเหรอหล่อไหมอันนี้คือความหล่ออ่ะสู้นี่ไม่ได้อย่าี่จะหล่อกว่านะที่หล่อยิ่งก็สอนรามเทพวว้าว้าว